หันทะมยังอริยสัจเจสุโยคทานธรรมปาทังพนามาเส จัตตาริมานิภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมชาติทั้งหลายสี่อย่างเหล่านี้ตถานี้อันเป็นตถา คือธรรมชาติที่มีความเป็นอย่างนั้นอเวตถานีเป็นอเวตถา คือธรรมชาติที่มีความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นอนัญญาธานีเป็นอนัญญาถา คือธรรมชาติที่มีความไม่เป็นไปโดยประการอื่น มีอยู่กาตมานิจัตตาริธรรมชาติทั้งหลายสี่อย่างเหล่านั้นเป็นอย่างไรเล่า อีทางทุกขันติภิกขเวตถาเมตังดูก่อนภิกษุทั้งหลายสี่อย่างเหล่านั้นคือธรรมชาติอันมีอยู่อย่างตายตัวว่าความทุกข์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้นั่นแหละได้แก่ธรรมชาติอันเป็นตถา คือธรรมชาติที่มีความเป็นอย่างนั้นอเวตถาเมตัง หรือว่า ได้แก่ธรรมชาติอันเป็นอเวตถา คือธรรมชาติที่มีความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นอานัญญาถเมตัง หรือว่าได้แก่ธรรมชาติอันเป็นอนัญญาถา คือธรรมชาติที่มีความไม่เป็นไปโดยประการอื่นอายังทุกขสมุทโย ติตถาเมตังอันหนึ่งธรรมชาติอันมีอยู่อย่างตายตัวว่าเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้นั่นแหละได้แก่ธรรมชาติอันเป็นตถา คือธรรมชาติที่มีความเป็นอย่างนั้นอเวตถาเมตัง หรือว่าได้แก่ธรรมชาติอันเป็นอเวตถา คือธรรมชาติที่มีความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นอานัญญาถาเมตัง หรือว่าได้แก่ธรรมชาติอันเป็นอนัญญาถา คือธรรมชาติที่มีความไม่เป็นไปโดยประการอื่นอายังทุกขานิโรโธติตถาเมตังอันหนึ่งธรรมชาติอันมีอยู่อย่างตายตัวว่าความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ดักนี้นั่นแหละได้แก่ธรรมชาติอันเป็นตถา คือธรรมชาติที่มีความเป็นอย่างนั้นอเวตถาเมตังหรือว่าได้แก่ธรรมชาติอันเป็นอเวตถาคือธรรมชาติที่มีความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นอนัญญาธเมตัง หรือว่าได้แก่ธรรมชาติอันเป็นอนัญญาธา คือธรรมชาติที่มีความไม่เป็นไปโดยประการอื่น อายักทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาติตถาเมตัง หนึ่งธรรมชาติอันมีอยู่อย่างตายตัว ว่าข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้นั่นแหละได้แก่ธรรมชาติอันเป็นตถา คือธรรมชาติที่มีความเป็นอย่างนั้นอเวตถาเมตัง หรือว่า ได้แก่ธรรมชาติอันเป็นอเวตถา คือธรรมชาติที่มีความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นอนัญญาธาเมตังหรือว่า ได้แก่ธรรมชาติอันเป็นอนัญญาธา คือธรรมชาติที่มีความไม่เป็นไปโดยประการอื่น อิกมานิโคภิกขเวจัตตาริดูก่อนภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แล คือธรรมชาติทั้งหลายสี่อย่างตถานีอันเป็นตถา คือธรรมชาติที่มีความเป็นอย่างนั้นอเวตถานีเป็นอเวตถา คือธรรมชาติที่มีความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นอนัญญาธานีเป็นอนัญญาธา คือธรรมชาติที่มีความไม่เป็นไปโดยประการอื่นตัสสมาติหาภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ อีทางทุกขันติโยโคกรณิโย โยคะปฏิบัติอันเธอทั้งหลายพึงกระทำเพื่อความรู้แจ้งว่าความทุกข์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ดังนี้ อายังทุกขสมุทโย ติ โยโคกรณิโย โยคะปฏิบัติอันเธอทั้งหลายพึงกระทำเพื่อความรู้แจ้งว่าเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ดังนี้อายักทุกขานิโรโท ติ โยโคกรณิโย โยคะปฏิบัติ อันเธอทั้งหลายพึงกระทำเพื่อความรู้แจ้งว่าความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้อายังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาติโยโคกรณิโย โยคะปฏิบัติอันเธอทั้งหลายพึงกระทำเพื่อความรู้แจ้งว่าข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ดังนี้ อิติ ดังนี้แล